กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำกันเพื่อนมีเพื่อนหลายท่านนะครับประมาณ 200,000 กว่าคนแน่ไม่ใช่นะครับนะรวมทั้งช่องยังไม่ถึงเลยนะครับหลายท่านหลายคนกันเพื่อนที่อยากรู้เรื่องราวภายในเรือนจำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่เกร็ดขนมปังแต่เป็นเกร็ดความรู้กันเพื่อนอยากรู้เรื่องราวของอภัยโทษอยากรู้เรื่องราวของชั้นนักโทษการออปชั่นเขาตัดกันยังไงนับกันยังไงลักษณะแบบนี้มีการสอบถามเข้ามาเรื่อยๆผมก็เลยจะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้เพื่อนฟังในคลิปนี้กันเพื่อนถือว่าเป็นการพูดคุยกันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของผู้คนในเรือนจำและกฎระเบียบต่างๆที่ทางกรมราชทัณฑ์เขามีให้กับนักโทษกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราจะพูดถึงเรื่องอภัยโทษกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านกันเพื่อนญาตินักโทษหลายคนอยากรู้บางคนกำลังจะเข้าไปในเรือนจำก็อยากฟังกันเพื่อนการได้มาซึ่งอภัยโทษมันมีที่มาที่ไปยังไงหลายคนไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังกันเพื่อนอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะมีอภัยโทษมันต้องมีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลสมบูรณ์แบบนั่นก็คือรัฐบาลที่ได้รับการแต่งตั้งสนองพระราชโองการตรงนี้เองก็จะได้รับการโปรดเกล้าเพื่อนๆให้เป็นนายกรัฐมนตรีมีคณะรัฐมนตรีสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้กันเพื่อนนี่คือหลักการเลยกันเพื่อนโดยปัจจุบันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบรอแค่มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีก็ใช้ได้แล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นนะครับกรมราชทัณฑ์กันเพื่อนเขาจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งกันเพื่อนเพื่อศึกษาข้อมูลกันเพื่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเขียนหนังสือขึ้นมาเลยกันเพื่อนเขาจะศึกษาดูว่านักโทษมีพฤติกรรมยังไงกันเพื่อนคนที่ได้รับการปล่อยตัวไปเป็นยังไงกันเพื่อนการก่อคดีซ้ำซากมีมากหรือน้อยแบบนี้เขาศึกษากันเพื่อนรวมถึงนะครับผู้คนในเรือนจำแออัดมากน้อยแค่ไหนถ้านักโทษแออัดมากตรงนี้ก็อาจจะมีการขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อระบายนักโทษกันเพื่อนแล้วก็ต้องสอดคล้องกับวันสำคัญต่างๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าการขอพระราชทานอภัยโทษจะให้เฉพาะวันสำคัญกันเพื่อนหลังจากคณะกรรมการศึกษาแล้วเขาก็จะร่างกฎระเบียบขึ้นมากันเพื่อนว่ามีใครบ้างที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้กันเพื่อนคนแบบไหนบ้างที่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษกันเพื่อนหลังจากคณะกรรมการร่างหนังสือเสร็จแล้วก็จะมีการเสนอให้กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์พิจารณากันเพื่อนเมื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์พิจารณาเห็นชอบแล้วนะครับก็จะมีการนำเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันเพื่อนเพื่อไปขอความคิดเห็นจากคณะรัฐมนตรีกันเพื่อนไปขอความเห็นชอบกันเพื่อนเอาเข้าประชุมที่ประชุมรัฐมนตรีกันเพื่อนตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากว่าต้องขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีกันเพื่อนเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วนะครับก็จะมีการยื่นหนังสือนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีกันเพื่อนนายกรัฐมนตรีก็จะอ่านแล้วก็พิจารณากันเพื่อนหลังจากนายกรัฐมนตรีพิจารณาเอกสารพิจารณาหนังสือแล้ว เมื่อเห็นชอบก็จะมีการทูลเกล้าถวายเข้าไปยังสำนักพระราชวังกันเพื่อนเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชอำนาจในการวินิจฉัยกันเพื่อนหลังจากนั้นนะถ้าหากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษมาก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษากันเพื่อนให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ว่ามีการพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษนี่คือขั้นตอนโดยรวมกันเพื่อนการประกาศออกมานะครับส่วนมากเขาจะประกาศในวันสำคัญกันเพื่อนอย่างเช่นวันพ่อวันแม่วันพระราชสมภพต่างๆบางครั้งก็ประกาศก่อน1วันหรือบางครั้งก็ประกาศในวันนั้นเลยก็ไม่เป็นไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าหลังจากมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วมีระยะเวลา120 วันกันเพื่อนเพื่อดำเนินการให้เสร็จสิ้นการดำเนินการตรงนี้นะครับกรมราชทัณฑ์ก็จะทำหนังสือมายังเรือนจำกันเพื่อนเพื่อให้คัดกรองนักโทษกันเพื่อนว่าใครบ้างที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษคนไหนได้รับการปล่อยตัวก็เอาไปอบรมกันเพื่อนปล่อยออกมาเป็นชุดๆไม่ใช่ว่าปล่อยพร้อมกันกันเพื่อนคุณอาจจะถูกปล่อยตัวในวันที่90หรือว่าคุณอาจจะถูกปล่อยตัวในวันที่120ก็ได้กันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีระยะเวลากำหนดแต่ต้องทำให้เสร็จสิ้นภายใน120 วันส่วนคนไหนที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษธรรมดาทางเรือนจำจะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งกันเพื่อนเขาเรียกว่าฝ่ายทัณฑ์ตรงนี้เองจะดูแลหัวทะเบียนนักโทษกันเพื่อนเขาก็จะไปบวกลบคูณหารกันเพื่อนลดหย่อนผ่อนโทษให้กับนักโทษแล้วก็จะทำเอกสารกันเพื่อนประกาศไปยังแดนต่างๆเอาเอกสารไปติดว่านักโทษคนไหนบ้างที่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษได้รับการลดเท่าไหร่ตรงนั้นเองนักโทษทุกคนจะรู้จะทราบกันเพื่อนเพราะจะมีเอกสารมาติดไว้ตามแดนต่างๆเราเดินเข้าไปอ่านเราจะรู้เลยว่าเราได้ลดกี่ปีบางคนโทษ5ปีได้ลดเหลือ2ปี6บางคนโทษ3ปีได้ลดเหลือ1ปีลักษณะแบบนี้เขาจะติดป้ายบอกเลยกันเพื่อนนี่ก็คือเสร็จสิ้นขบวนการของการพระราชทานอภัยโทษกันเพื่อนทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของชั้นนักโทษกันเพื่อนชั้นนักโทษหลายๆคนเนี่ยอาจจะถูกออปชั้นหลายๆคนอาจจะถูกดองชั้นตรงนี้เองมีเงื่อนไขอะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันเพื่อนชั้นนักโทษณปัจจุบันนี้มีด้วยกัน6ชั้นกันเพื่อน1ก็คือชั้นต้องปรับปรุงมาก2ก็คือชั้นต้องปรับปรุง3ก็คือชั้นกลาง4ก็คือชั้นดี5ก็คือชั้นดีมาก6ก็คือชั้นเยี่ยมกันเพื่อนชั้นต้องปรับปรุงมากในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าชั้นเลวมากกันเพื่อนส่วนชั้นต้องปรับปรุงในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าชั้นเลวกันเพื่อนทำไมนักโทษต้องไปอยู่ในชั้นเลวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆกันเพื่อนนักโทษที่ลงไปอยู่ในชั้นต้องปรับปรุงมากหรือว่าชั้นต้องปรับปรุงตรงนี้เองเป็นเด็กรอบเพื่อนๆถ้าเพื่อนเป็นเด็กรอบ2นะเพื่อนๆจะเข้าไปอยู่ในชั้นต้องปรับปรุงถ้าเพื่อนเป็นเด็กรอบ3จะต้องเข้าไปอยู่ในชั้นต้องปรับปรุงมากกันเพื่อนนี่คือลักษณะของการดึงลงไปอยู่ในชั้นนี้กันเพื่อน การที่เราถูกดึงไปอยู่ในชั้นนี้เราจะถูกออฟชั้นหรือว่าถูกดองชั้นกันเพื่อนจะไม่มีการเลื่อนชั้นกันเพื่อนถ้าเป็นชั้นต้องปรับปรุงจะถูกดองชั้นอยู่2ปีไม่มีการเลื่อนชั้นใดๆกันเพื่อนแต่ถ้าเป็นชั้นต้องปรับปรุงมากจะถูกดองชั้นเป็นระยะเวลา3ปีกันเพื่อนไม่มีการเลื่อนชั้นเป็นระยะเวลา3ปีสำหรับคนที่อยู่ในชั้นต้องปรับปรุงมากกันเพื่อนนี่คือขบวนการนี่คือขั้นตอนกันเพื่อนการที่เราออกมาจากเรือนจำนะครับยังไม่พ้น5ปีกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเด็กรอบกันเพื่อนถ้าเกินระยะเวลา5ปีตรงนี้ไม่เป็นไรกันเพื่อนเราจะไม่ถูกฟ้องซ้ำซากเราจะไม่ถูกดึงลงชั้นต้องปรับปรุงกันเพื่อนแต่ถ้าอยู่ในกรอบระยะเวลา5ปีแล้วมากระทำความผิดซ้ำอีกลักษณะแบบนี้มันก็จะถูกดึงลงไปอยู่ในชั้นต้องปรับปรุงหรือว่าชั้นเลวในสมัยก่อนนั่นเองกันเพื่อนโดยปกติแล้วนะครับนักโทษทั่วๆไปนะครับในสมัยก่อนเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับเราจะเป็นนักโทษชั้นกลางครับเพื่อนและในสมัยก่อนเองนะครับนักโทษชั้นกลางเนี่ยก็จะได้อภัยแล้วครับเพื่อนบางคนเข้าไปในคุก 2-3 วันนะครับเป็นนักโทษเด็ดขาดมีใบแดงเข้าไปยังเรือนจำได้อภัยก็มีครับเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยก่อนครับเพื่อนทีนี้พอในระยะหลังนะปรากฏว่าสังคมมันเปลี่ยนไปกันเพื่อนนักโทษที่ออกมาจากการได้รับพระราชทานอภัยโทษตรงนี้บางคนมาก่อกรรมทำชั่วบางคนมากระทำความผิดซ้ำอีกเข้าไปในเรือนจำวนอยู่อย่างนั้นกันเพื่อนเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบกันเพื่อนให้นักโทษชั้นกลางเนี่ยไม่ได้อภัยกันเพื่อนต้องเป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไปเท่านั้นกันเพื่อนถึงจะได้อภัยนี่คือกฎระเบียบล่าสุดที่มีการเปลี่ยนแปลงกันเพื่อนรวมถึงเขายังตั้งกฎกติกาขึ้นมาใหม่อีกกันเพื่อนนั่นก็คือต้องติดคุกมาแล้ว1ใน3ของโทษเท่านั้นถึงจะได้อภัยต่อให้เป็นนักโทษชั้นดีแต่ติดคุกมายังไม่ถึง1ใน3ก็ไม่ได้อภัยกันเพื่อนคำว่า1ใน3คิดง่ายๆแบบนี้กันเพื่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสมมุติว่าเราโทษ3ปีกันเพื่อนเราก็ต้องติดคุกมาแล้วอย่างน้อย1ปีโทษ9ปีเราก็ต้องติดคุกมาแล้วอย่างน้อย3ปีกันเพื่อนถึงจะเข้าหลักเกณฑ์ของการได้อภัยณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเขาไม่อยากปล่อยตัวนักโทษออกมาไวกันเพื่อนปล่อยตัวออกมาทีไรก็มาก่อกรรมทำชั่วอีกกันเพื่อนยิ่งในสมัยนี้นะครับมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการได้อภัยยากขึ้นกันเพื่อนนักโทษที่มีอัตราโทษสูงๆนะครับอย่างเช่นตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตต้องติดคุกมาแล้วอย่างน้อย8ปีกันเพื่อนถึงจะได้อภัยนี่คือกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่กันเพื่อนถือว่าการได้อภัยณปัจจุบันนี้ยากมากๆกันเพื่อนบางคนนะครับอยู่ชั้นกลางบางคนอยู่ชั้นดีมากถ้าทำความผิดซ้ำในเรือนจำตรงนี้เองก็จะถูกดึงลงชั้นต่ำกันเพื่อนกลายเป็นชั้นต้องปรับปรุงกลายเป็นชั้นต้องปรับปรุงมากลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอกันเพื่อนในสมัยก่อนเขานิยมตีนักโทษกันเพื่อนเป็นการลงโทษบางคนบอกว่าโดนตีดีกว่าโดนดึงลงชั้นต่ำเนื่องจากว่าเวลาถูกดึงลงชั้นต่ำมันเลื่อนขึ้นยากกันเพื่อนตรงนี้เองก็จะถูกออปชั่นกันเพื่อนบางคนติดคุกอยู่ดีๆกันเพื่อนใกล้จะได้รับการปล่อยตัวถูกดึงลงชั้นต่ำพอมีอภัยมาก็ไม่ได้กับเขาไม่ได้รับการปล่อยตัว ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องเศร้าเลยครับเพื่อนอยู่ดีๆก็ถูกดึงลงชั้นต่ำไปกระทำความผิดในเรือนจำลักษณะแบบนี้บางคนยอมให้ตีดีกว่าแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยตีนักโทษเหมือนแต่ก่อนครับเพื่อนเขาจะใช้กฎระเบียบบังคับนักโทษเอาครับเพื่อนนักโทษก็เลยใช้ชีวิตค่อนข้างยากลำบากณปัจจุบันนี้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่2นั่นก็คือเรื่องชั้นครับเพื่อนที่ผมนำมาฝากเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือสวัสดิการของนักโทษกันเพื่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้คนถามเข้ามากันเพื่อนว่าอยู่ในเรือนจำได้อะไรบ้างกันเพื่อนสิ่งที่คุณได้อันดับแรกเลยก็คือผ้าห่ม3ผืนกันเพื่อนผ้าห่มบิ๊กแคทกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นผ้าห่มที่ทางกรมราชทัณฑ์ทางเรือนจำเขามีให้นักโทษทุกคนกันเพื่อนได้ผ้าห่ม3ผืนนะครับใช้ในการดำรงชีวิตใช้ในการห่มใช้ในการปูนอนกันเพื่อนนอกจากนี้ทางเรือนจำยังมีเสื้อผ้าให้2ชุดกันเพื่อนเป็นชุดนักโทษเป็นชุดในเรือนจำกันเพื่อนไม่ว่าคุณจะเป็นไอ้ป่องไอ้เป๋อไม่ว่าคุณจะไม่มีญาติพี่น้องประการใดก็แล้วแต่ตรงนี้เองคุณก็จะได้เสื้อผ้ากับผ้าห่มกันเพื่อนมีแปรงสีฟันให้มียาสีฟันให้กันเพื่อนตรงนี้เองก็จะมีสบู่ให้อีก1ก้อนกันเพื่อนเอาไปเป็นของสมน้ำหน้าคุณแน่ไม่ใช่นะของสมนาคุณกันเพื่อนใช้ในการดำรงชีวิตมีช้อนให้1คันกันเพื่อนเวลาเราเข้าไปในเรือนจำเขาจะมีช้อนให้ในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้เรือนจำมันเหลือๆกันเพื่อนมันไม่ต้องมาเก็บช้อนเหมือนแต่ก่อนกันเพื่อนทางเรือนจำเขาจะมีช้อนไว้ให้เป็นตะกร้าตะกร้ากันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีอาหาร3มื้อกันเพื่อนมีข้าวกินแน่ๆกันเพื่อนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนทำงานได้หรือไม่เป็นคนแก่คนป่วยคนพิการลักษณะแบบนี้เขาเลี้ยงข้าวคุณ3มื้อแน่นอนกันเพื่อนมีข้าวกิน3มื้อไม่พอกันเพื่อนมีน้ำอาบไฟสว่างอีกต่างหากมีพัดลมให้ห้องละ2ตัวกันเพื่อนเป็นพัดลมติดเพดานเป็นพัดลมหมุนๆกันเพื่อนอันเล็กๆกันเพื่อนร้อนก็ร้อนตรงนี้เองเป็นความทุกข์ทรมานของนักโทษกันเพื่อนพัดลมไม่ได้เย็นฉิวนะครับตรงนี้เองบอกเลยว่าร้อนโคตรๆกันเพื่อนใครติดคุกจะเข้าใจกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นน้ำฟรีไม่ว่าจะเป็นไฟฟรีหรือแม้แต่ข้าวฟรีตรงนี้เองก็ไม่มีใครอยากเข้าไปไม่มีใครอยากใช้ชีวิตในนั้นกันเพื่อนเนื่องจากว่ากฎระเบียบมันบีบเนื่องจากว่าผู้คนมันแออัดกันเพื่อนใช้ชีวิตลำบากนั่นเองกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลภายในเรือนจำที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังกันเพื่อนเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมเล่าไปผิดพลาดประการใดต้องกราบขอเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม